สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเอมเมที่เพจเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดกับเอมเมในขณะนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีไปถึงผู้ที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากการไลฟ์สดไปนานพอสมควรนะคะ ประมาณน่าจะเกือบสิบวันได้แล้วนะคะ ซึ่งเอมี่ก็ไปทำภารกิจพิเศษนะคะ ออกไปแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ช่วยเหลือผู้คนนั่นเองนะคะ เพื่อนๆทุกคน สำหรับวันนี้เอมี่ก็มาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนในไลฟ์ไลฟ์นี้ เช่นเคยนะคะ มาในหัวข้อที่จะเล่าสู่กันฟังก็คือเป็นหัวข้อที่ว่าความคิดลิขิตชีวิตนั่นเองนะคะ ถ้าแปลได้ง่ายๆก็คือความคิดของเราก็คือตัวกำหนดชีวิตของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนทุกคน เพื่อนๆหลายๆคนในที่นี้นะคะ อาจจะเคยได้ยินประโยคนะคะ ประโยคหนึ่งนะคะ ที่ว่าโลกหมุนไปตามความคิดนะคะ ซึ่งเป็นประโยคหรือเป็นวาทะวรรคทองของท่านววชิระเมธีหรือพระอาจารย์ววชิระเมธีหรือพระเมธีวชิโรดมนั่นเอง เอมีชอบมากๆเลยนะคะ เป็นข้อความสั้นๆหรือว่าวรรคสั้นๆ แต่ว่าได้ใจความที่มันลึกซึ้งถึงแง่ของชีวิตเราได้ดีมากๆเลยที่ว่า โลกหมุนไปตามความคิดนั่นเองก็เหมือนกับที่ว่าเราคิดอะไรเราย่อมได้ชีวิตของเราแบบนั้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆความคิดนี่มันสำคัญมากๆเลยนะคะเอเมก็เลยอยากที่จะเอามาย้ำเตือนนะคะ หรือบอกต่อเตือนสติเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่ามันสำคัญอย่างไรมันลิขิตชีวิตมันสร้างชีวิตเราได้อย่างไรนะคะเพื่อนๆยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราคิดนะคะในหัวของเราเราคิดว่าชีวิตของเรามันดีมันยอดเยี่ยมมันมีความสุขนะคะเพื่อนๆเราคิดแบบนี้ย้ำๆซ้ำๆมันจะกลายเป็นความเชื่อของเรานะคะ และความเชื่อของเรานี้มันส่งผลไปถึงความรู้สึกและอารมณ์ของเรา แล้วในท้ายที่สุดก็ส่งผลไปถึงการกระทำของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคน ถ้าเราคิดแบบไหนมันก็ส่งผลท้ายที่สุดไปถึงการกระทำของเราแล้วเราก็จะดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิตไปตามความคิดของเราแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นไปตามที่เราคิดนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกๆคนแล้วในทางตรงกันข้ามถ้าเราคิดว่าชีวิตเรามันแย่ชีวิตเรามันไม่ดีมันล้มเหลวมันยากจนมันทำอะไรก็ผิดหวังล้มเหลวไปซะหมดนะคะเพื่อนถ้าเราคิดแบบนี้แล้วเราคิดซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆไปนะคะมันจะกลายเป็นความเชื่อแล้วมันก็ส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกนะคะทำให้เรารู้สึกหดหู่เศร้าหมองหมดพลังหมดอะไรตายอยากไม่อยากคิดที่จะทำอะไรไม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆไม่อยากเริ่มต้นสร้างอะไรใหม่ๆหรือใช้ชีวิตแบบหายใจทิ้งไปวันๆอยู่แบบสังกะตายไปวันๆนั่นเองแล้วผลลัพธ์ชีวิตคืออะไรมันก็คือเป็นไปตามที่เราคิดนั่นเองมันก็จะเป็นชีวิตที่แย่เป็นชีวิตที่ล้มเหลวเป็นชีวิตที่ผิดหวังเป็นชีวิตที่ไม่ดีไม่มีความสุขนั่นเองนะคะเพื่อนๆดังนั้นนะคะเราคิดอะไร เราก็ได้แบบนั้นความคิดมันจึงลิขิตชีวิตเราได้ด้วยเหตุผลแบบนี้นั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคนซึ่งเราก็สามารถพิสูจน์ได้จากชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตามแล้วเพื่อนๆคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาในแง่หนึ่งนะคะเพื่อนๆทุกคน อย่างเช่นนะคะเพื่อนๆอาจจะเดินผ่านไปแล้วเห็นเพื่อนสองคนกำลังนั่งคุยกันอยู่พอเพื่อนๆเดินไปเพื่อนสองคนนั้นกลับหยุดคุยกันกระทันหันนะคะเพื่อนๆคิดได้ในสองแง่นั่นเองเพื่อนๆถ้าเพื่อนคิดในแง่บวกเพื่อนๆจะเห็นว่าเพื่อนสองคนนั้นกำลังคุยกันอยู่และเพื่อนสองคนนั้นเขาก็แยกย้ายกันไปตั้งใจทำงานนั่นเองนะคะแต่ถ้าเพื่อนคิดในแง่ลบคิดในแง่ไม่ดีก็อาจจะคิดว่าเพื่อนสองคนนั้นกำลังนินทาว่าร้ายหรือพูดอะไรลับหลังตัวเพื่อนๆอยู่นั่นเองนะคะมันก็เป็นไปได้หลายแง่ซึ่งความจริงจะเป็นเช่นไรนั้นนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าเราคิดอย่างไรเราคิดให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีมีความสุขมากขึ้นอยู่หรือเปล่าไม่ได้สำคัญว่าเพื่อนสองคนนั้นจะคิดอะไรกับเราหรือไม่ได้คิดอะไรกับเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆเพราะความคิดของตัวเราเองมันลิขิตชีวิตของตัวเราเองมันไม่ได้ลิขิตชีวิตของใครหรือของคนอื่นคนรอบข้างของเราแต่อย่างใดเลยนะคะมันสำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อนๆทุกๆคน ซึ่งตรงนี้เมย์ก็อยากจะยกตัวอย่างสถานการณ์นะคะสถานการณ์ที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจของเอมเมเองนั่นเองนะคะถ้าเราคิดนะคะอย่างเช่นว่านะคะมีลูกค้านะคะทักแชทเข้ามาหาเอมเมนะคะแล้วลูกค้านะคะทักแชทเข้ามาถามนั่นนู่นนี่เยอะแยะมากมายถามรายละเอียดอะไรเยอะแยะมากมายต่างๆนานาแล้วในท้ายที่สุดนะคะลูกค้าก็ไม่ได้สั่งซื้อสินค้าอะไรใดๆกับเอมเมเลยนะคะเกือบจะสั่งซื้อแล้วแต่ก็ไม่ได้สั่งซื้อนั่นเองนะคะเอมเมนะคะสุดท้ายเอมเมก็มาคิดได้ว่าเรานะคะควรจะใช้ความคิดของเรานี้นะคะในการที่จะสร้างพลังให้กับตัวเราเองเราก็คิดว่าต้องขอบคุณที่ลูกค้าทักแชทเข้ามาสอบถามสินค้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดของสินค้านะคะเพราะว่าเราโชคดีที่ลูกค้ามาช่วยเปิดการมองเห็นให้สินค้านี้มีคนเข้ามาเห็นสินค้าเข้ามาเลือกดูเลือกชมเข้ามาสอบถามสินค้าได้มากขึ้นช่วยเปิดการมองเห็นของสินค้านี้ได้มากขึ้นนั่นเองนะคะเมื่อเมย์เลือกคิดในแง่ดีในแง่บวกส่งคลื่นพลังงานความคิดออกไปลิขิตชีวิตของตัวเองดีๆหนทางที่ดีเป็นโฟของคลื่นพลังงานของสิ่งที่เป็นแง่บวกแง่ดีนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ผลลัพธ์สุดท้ายก็คืออะไรคะเพื่อนๆปรากฏว่านะคะภายในเวลาประมาณนะคะอาทิตย์ถัดมานะคะลูกค้าคนเดิมที่เคยทักแชทมารอบนั้นแล้วมาถามรายละเอียดเยอะๆแต่ไม่ได้สั่งซื้อสินค้าแต่อย่างใดกลับมาออเดอร์สินค้ากับเอมเมนะคะแล้วก็เป็นการออเดอร์ที่เรียกได้ว่ามากมายมหาศาลกว่าปกติกว่าทุกๆคนที่เคยออเดอร์มานั่นเองนะคะเรียกได้ว่าจากลูกค้าคนนั้นที่ไม่เคยเรียกได้ว่าทักแชทเข้ามาแต่ก็ไม่ได้ มีผลลัพธ์ตามที่เราต้องการในนาทีแรก แต่พอเราใช้ความคิดของเราลิขิตชีวิตของตัวเราเองลูกค้ากลับย้อนมาออเดอร์กับเราแถมออเดอร์มากกว่าทุกๆคนที่ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรมากมายด้วยซ้ำไปนั่นเอง เรียกได้ว่าความคิดของเรานี่เองเป็นตัวแปรที่สำคัญที่มันกำหนดชีวิตของเรานั่นเองนะคะ ถ้าตอนนั้นเอมมี่คิดในแง่ลบแง่ร้ายกับลูกค้าว่าอะไรวะ เข้ามาแชทเข้ามาสอบถามสินค้าอะไรมากมาย แต่ว่าไม่สั่งซื้ออะไรกับออเดอร์อะไรกับเราสักอย่าง ถ้ามีหงุดหงิดหัวเสีย แล้วก็ส่งคลื่นความคิดลบๆคลื่นพลังงานอารมณ์ความรู้สึกลบๆออกไป ป่านนี้นะคะ ผลลัพธ์ชีวิตเอมมี่ก็คือลูกค้าคนนั้นอาจจะเสียลูกค้าคนนั้นไปเลย ลูกค้าคงไม่ย้อนกลับมาสั่งออเดอร์ หรือมาสั่งซื้อสินค้าอะไรเพิ่มเติม หรือแม้กระทั่งมาสั่งมากขึ้นมากเยอะกว่าออเดอร์ของคนอื่นๆนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ชีวิตอย่างหนึ่งจากการที่เราคิดในแง่ดีในแง่ที่เป็นบวกนั่นเอง เอมมี่ก็เอามายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆจากชีวิตประจำวันของเอมมี่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆทุกคน เราคิดแบบไหนเราก็ได้ผลลัพธ์ชีวิตแบบนั้นนั่นเองนะคะ เพื่อนไม่สำคัญเลยว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรา คนอื่นอาจจะคิดว่าเราเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ คนอื่นคิดว่าเราเป็นคนนิสัยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องในโลกภายในของเขา หรือเรียกได้ง่ายว่าเป็นปัญหาของเขานั่นเองนะคะ ถ้าเขาคิดไม่ดีกับเรา โลกภายในของเขาก็คงจะขาดแคลนหรือคงจะไม่ดีเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องที่เขาจะต้องแก้ไขหรือปรับปรุงนะคะ ถ้าเขาไม่แก้ไขหรือปรับปรุง เขาก็จะดึงดูดในเรื่องที่เขา ส่งคลื่นพลังงานความคิดที่ไม่ดีออกไปนั่นเองเข้ามาสู่ชีวิตของเขานะคะ ไม่ใช่เรื่องของเราแต่อย่างใดเรื่องของเราก็คือเราต้องคิดในแง่ดีในแง่บวกในแง่ที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของตัวเราเองและกับทุกๆผู้คนทุกๆเหตุการณ์สถานการณ์ในชีวิต แล้วสิ่งที่มันดูเหมือนว่าจะไม่ดีในตอนแรกมันจะกลับร้ายกลายเป็นดีได้ในที่สุดเพราะความคิดของเราที่ลิขิตชีวิตของเราเองได้นะคะเพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูตัวเองในชีวิตประจำวันว่าเวลาเราคิดอะไรในแง่ลบในแง่ร้ายมันก็มักจะได้รับผลลัพธ์ในแง่ลบในแง่ร้ายนั้นจริงหรือไม่ลองคิดดูนะคะเพื่อนทุกคนแล้วในเมื่อเรานะคะได้มีการลองคิดอะไรที่มันเป็นแง่บวกหรือแง่ดีก็มักจะได้รับผลลัพธ์ที่มันดีที่มันเป็นแง่บวกเกิดขึ้นในชีวิตของเราด้วยเช่นกันนะคะเพื่อนทุกคนดังนั้นอย่าไปสรุปหรือตัดสินสถานการณ์อะไรว่ามันเป็นแง่ลบเป็นแง่ร้ายเป็นแง่ที่ทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีรู้สึกหงุดหงิดหรือให้ค่าให้พลังงานที่เป็นลบกับมันเราควรที่จะมองเห็นมันเป็นสิ่งที่ดีเรื่องที่ดีเป็นสถานการณ์ที่ดีเป็นสถานการณ์ที่มีประโยชน์ช่วยสอนอะไรบางอย่างให้กับเราอยู่เสมอในทุกๆเรื่องในทุกๆเหตุการณ์ในทุกๆผู้คนและในทุกๆสถานการณ์ของชีวิตของเราให้ได้นะคะเพื่อนทุกคน เพราะความคิดตัวนี้ของเรานั่นแหละค่ะที่เป็นตัวกำหนดอนาคตหรือกำหนดชีวิตของเราเพราะว่าความคิดมันลิขิตชีวิตของเราทุกๆคนนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคนสำคัญมากๆเลยเขาถึงมีคำกล่าวที่มักจะกล่าวเอาไว้ว่าเป็นนายเหนือความคิดได้ก็สามารถเป็นนายเหนืออนาคตหรือเป็นนายเหนือชีวิตของตัวเราเองได้นั่นเองนะคะเพราะโลกหมุนไปตามความคิดของเรานั่นเองนะคะเอมี่ก็นึกได้นะคะถึงคำคมคำหนึ่งของเฮนรี่ฟอร์ดนั่นเองผู้ผลิตรถยนต์รุ่นที่เป็นรุ่นรถยนต์ที่มีชื่อว่ารุ่นเอมี่ก็จำไม่ได้แล้วนะคะว่าเป็นในส่วนของรถยนต์ที่เป็นโมเดล T รุ่นแรกนะคะถ้าจำไม่ผิดเป็นโมเดล T รุ่นแรกที่เป็นยี่ห้อ Ford นั่นเองค่ะเขาก็คือเฮนรี่ฟอร์ดนะคะผู้ผลิตรถยนต์โมเดล T รุ่นแรกที่มีชื่อว่ายี่ห้อ Ford นั่นเองนะคะคุณเฮนรี่ฟอร์ดเขายังได้พูดเอาไว้เลยนะคะว่าถ้าเรานะคะคิดว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้หรือถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้คุณก็คิดถูกทั้งนั้นนั่นเองนะคะหมายความว่าคีความคิดของเรานั่นเองที่กำหนดว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้ไม่ใช่เหตุการณ์ตรงหน้ากำหนด ไว้แต่อย่างใดนะคะเพื่อนๆถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้หรือถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้คุณก็คิดถูกทั้งนั้นนั่นหมายความว่าเราคิดอะไรมันก็ถูกทั้งนั้นนั่นเองนะคะดังที่ครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขก็ยังได้กล่าวเอาไว้เลยนะคะว่าความคิดของเราหรือสิ่งที่เราคิดทุกสิ่งที่เราคิดทุกสิ่งที่เราพูดทุกสิ่งที่เราเชื่อมันก็ถูกต้องและมันก็เป็นจริงในโลกภายในของเราและมันก็กลายเป็นชีวิตของเรากลายเป็นผลลัพธ์ในชีวิตของเราในที่สุดนั่นเองนะคะเราคิดอะไรมันก็ถูกต้องเสมอนั่นแหละค่ะเพื่อนๆทุกคนเราคิดว่าชีวิตเป็นเรื่องง่ายมันก็ถูกต้องแล้วเราก็จะมีความคิดความรู้สึกที่ทำให้ตัวเราเองใช้ชีวิตให้มันเป็นเรื่องง่ายได้ในที่สุดนั่นเองมันก็คือเป็นผลลัพธ์ชีวิตของเราในรูปแบบนั้นแต่ถ้าเรามีความคิดว่าชีวิตเป็นเรื่องยากนะคะเราก็จะลงมือกระทำตามอารมณ์ความรู้สึกที่เรียกว่าชีวิตมันเป็นเรื่องยากแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องที่ยากจริงๆนั่นเองนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราคิดอะไรกับชีวิตของเราเราคิดอะไรกับในเรื่องราวต่างๆในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเราคิดอะไรกับคนอื่นนั่นเองนะคะเราคิดอะไรเราก็ได้สิ่งนั้นเราคิดอะไรความคิดนั้นมันก็กำหนดชีวิตของเรามันก็ลิขิตชีวิตของเรานั่นเองนะคะถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่มีความโชคดีเราเห็นอะไรก็จะมีความสุขได้ง่ายเราเห็นอะไรก็มองเป็นเรื่องของความโชคดีเป็นความมหัศจรรย์เป็นปาฏิหาริย์ได้ง่ายๆแล้วเราก็สามารถที่จะมีชีวิตที่มันดีขึ้นได้ง่ายๆจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเราแล้วในที่สุดเราก็จะดึงดูดสิ่งที่มันเป็นความโชคดีความมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์ที่มันใหญ่ขึ้นได้เข้ามาในชีวิตของเราได้นั่นเองนะคะแต่ถ้าในทางตรงกันข้ามเรามีความคิดว่าชีวิตเราเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องที่ทุกข์เป็นเรื่องที่เศร้าเป็นเรื่องที่ผิดหวังล้มเหลวทำอะไรก็ไม่สำเร็จไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวนั่นนู่นนี่นะคะเพื่อน ถ้าเราคิดในแง่นี้เราก็จะได้รับผลลัพธ์ชีวิตแบบนี้เพราะอารมณ์ความรู้สึกของเรามันก็เป็นไปในทางลบแล้วเราก็จะไม่ลงมือทำอะไรหรือไม่ยอมที่จะเรียนรู้หรือลงมือทำอะไรใหม่ๆเลยเพราะเราเชื่อไปแล้วว่าชีวิตเป็นเรื่องยากชีวิตเป็นเรื่องเศร้าเป็นเรื่องทุกข์เป็นเรื่องไม่ดีเป็นเรื่องผิดหวังล้มเหลวอะไรต่างๆนานาที่เป็นความคิดในแง่ลบในแง่ร้ายของเราที่เรามีต่อตัวเราเองที่เรามีต่อชีวิตของตัวเราเองที่เรามีต่อผู้อื่นหรือที่เรามีต่อเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นของเรานั่นเองนะคะสุดท้ายเอมี่ก็อยากย้ำมากๆเลยว่าความคิดของเรานี่เองที่มันเป็นตัวลิขิตชีวิตของเราไม่ได้เป็นความคิดหรือว่าเป็นคำพูดของใครเลยที่มากำหนดชีวิตของเราหรือกำหนดอนาคตของเราแต่เป็นความคิดของตัวเราเองที่มันกำหนดชีวิตของตัวเราเองที่มันกำหนดอนาคตของตัวเราเองดังนั้นเราพึงระลึกไว้เสมอว่าเราคิดอะไรเราก็ได้แบบนั้นดังนั้นจงคิดในทางที่ดีคิดในแง่ดีในแง่บวกเอาไว้ก่อนกับทุกๆเรื่องกับทุกๆคนกับทุกๆเหตุการณ์สถานการณ์ในชีวิตของเพื่อนๆแล้วรับรองได้เลยว่าเพื่อนๆจะต้องมีเรื่องดีๆมีสิ่งดีๆมีความมหัศจรรย์มีความโชคดีมีปาฏิหาริย์ต่างๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนสิ่งร้ายๆอาจจะกลับกลายเป็นดีได้นะคะเพื่อนทุกๆคนเหมือนอย่างตัวอย่างในข้างต้นที่เอมี่เล่าให้ฟังแล้วนะคะเพื่อนตรงนี้ก็พิสูจน์ได้ง่ายว่าความคิดของเรามันดึงดูดชีวิตที่ดีมันดึงดูดให้เหตุการณ์พลิกผันกลายเป็นแง่ดีเป็นความมหัศจรรย์บางอย่างเราได้รับสิ่งดีๆเกินความคาดหมายของเราเลยด้วยซ้ำเอเมเรียกได้ว่ามันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเรามีความโชคดีเกิดขึ้นกับเราทุกๆวันตั้งแต่เราโปรแกรมจิตตัวเองว่าเราเป็นคนโชคดีเราเป็นคนมีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราทุกๆวันนั่นเองนะคะเอมี่ก็เลยเอาสิ่งดีๆมาส่งต่อบอกต่อมาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆทุกๆคนในเพจเล่าสู่กันฟังแห่งนี้นั่นเองหลังจากไม่ได้ไลฟ์สดมาเป็นเวลาระยะหนึ่งนะคะก็คิดถึงเพื่อนๆทุกๆคนในเพจนะคะวันนี้ก็เลยแบ่งเวลาสักเล็กน้อยนะคะมาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันสิ่งดีๆสั้นๆเอาไว้เป็นข้อคิดดีๆเอาไว้เป็นเทคนิคดีๆที่เพื่อนๆสามารถนำเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้เลยในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆแล้วรับรองว่าเพื่อนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีความโชคดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในชีวิตของเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะคะเพื่อน เมื่อเรานะคะมีความสุขมากขึ้นกว่ากว่าเดิมนะคะเพื่อนเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆคนดีๆผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ธุรกิจที่ดีๆกัลยาณมิตรคนรักหรือสุขภาพที่ดีๆโชคลาภที่ดีๆความสุขความสำเร็จต่างๆก็จะหลั่งไหลถูกดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของเพื่อนได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะส่งท้ายด้วยคำคมของครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขหนึ่งในไอดอลของเอเมนะคะก็คือว่าผู้ที่เชื่อในปาฏิหาริย์ย่อมได้รับปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะความสุขเป็นสารตั้งต้นของความสำเร็จนั่นเองเมื่อคุณมีความสุขและรักษาพลังงานความสุขของคุณได้คุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆและความมั่งคั่งทุกๆด้านเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้นั่นเองนะคะฝากสิ่งดีๆเอาไว้ ในเพจเล่าสู่กันฟังเพื่อมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆทุกคนก็สุดท้ายเช่นเคยนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยที่เข้ามารับชมไลฟ์สดกับเอมเมในขณะนี้และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์ย้อนหลังด้วยรวมทั้งขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเพจเล่าสู่กันฟังในทุกๆช่องทางนะคะทั้งทาง ไลน์ Official Account ทั้งทางช่อง YouTube และทางหน้าเพจ Facebook แห่งนี้นะคะแล้วถ้าหากว่าโอกาสหน้ามีโอกาสดีอีกเอเมก็จะเอาสิ่งดีๆมาเล่าต่อส่งต่อนะคะเล่าสู่กันฟังแบ่งปันสิ่งดีๆในฐานะกัลยาณมิตรคนหนึ่งที่จะมาเล่าต่อส่งต่อสิ่งดีๆเป็นพลังงานบวกเป็นพลังงานที่ดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนในเพจเล่าสู่กันฟังนี้อีกเช่นเคยในโอกาสต่อๆไปนะคะเพื่อนๆทุกคนโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญแต่อย่างใดเราเป็นพลังงานที่ดีๆเราเป็น กัลยาณมิตรที่ดีๆเราเป็น mastermind ที่ดีๆที่มีพลังงานแห่งความสุขพลังงานบวกพลังงานแห่งความมั่งคั่งและความสำเร็จเหมือนๆกันเราถึงถูกดึงดูดให้เข้ามาสู่ เขาเรียกว่ามาดึงดูดเข้ามาสู่สมาคมเดียวกันหรืออยู่ในเพจเดียวกันมาสนใจฟังเรื่องเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของความสุขความสำเร็จและการพัฒนาเรียนรู้ฝึกฝนเพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันได้นั่นเองนะคะเอมี่ก็ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับสิ่งดีๆจากการเล่าสู่กันฟังในทุกๆไลฟ์นะคะในทุกๆโพสต์ในเพจเล่าสู่กันฟังแห่งนี้แล้วเราทุกๆคนนะคะจะสามารถที่จะฝึกฝนและพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะเป็นมิตรกับจิตใต้สำนึกของตัวเราเองและพัฒนาไปจนถึงจนกระทั่งเป็นคนพิเศษ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ร่ำรวยอย่างมีความสุขไปด้วยกันทุกๆคนได้ในท้ายที่สุดทุกๆคนด้วยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เมย์ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมไลฟ์สดด้วยกันในขณะนี้นะคะวันนี้ก็คงไม่ได้ส่งท้ายด้วยบทเพลงนะคะก็คงเป็นการปิดท้ายไลฟ์ไปเลยนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยฟังเพลงก็แล้วกันนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยขอทุกคนมีความสุขมีความโชคดีมากๆนะคะแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งถัดไปนะคะขอบคุณทุกคนขอให้โชคดีและมีความสุขรักษาพลังงานความสุขเอาไว้ให้ได้ในโลกภายในของตัวเองให้ได้ตลอดเวลาแล้วชีวิตของเพื่อนๆจะพบกับสิ่งดีความมหัศจรรย์สิ่งดีๆต่างๆจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเพื่อนๆได้ในทุกๆวันอย่างแน่นอนนะคะเพื่อนทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ